สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยหมากกลนะครับหมากขาวเดินก่อนนะครับ ท่านใดอยากคิดก็กดจุด pause วิดีโอไว้ได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดขี้เกียจคิดนะ ก็มาดูกันเลย โอเค ลุกนะครับ เปิดเสียงสักนิดหนึ่งดีกว่าไม่ได้เนาะโอเคขุนหลบนะ ตาเดียว เบี้ยเปิดลุกนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสมมติว่าถ้าขุนลงมาเนี่ย อันนี้เปิดเบี้ยกินลุกจนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมีช้อยเดียวต้องเอาขุนกิน ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเดินเบี้ยตัวเนี้ย เปิดลุกขุนเขาต้องมาตานี้ตาเดียว พอเราเรือลุกขุนเขาหลบแล้วก็รอดตายกินมารอดไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีแต้มพิเศษมาดูกันว่าต้องทำไง โอเค กินลุก ตาเดียวนะครับ เรือลุก ขุนไปได้ตาเดียว ทีนี้เนี่ย ลุกไม่ได้นะ เดี๋ยวขุนกินมาออก ก็เลยมีแต้มเด็ดมาลุก เพราะว่าถ้ากลับมาเรือลุกจนเลยนะครับอ่า นี่เป็นสาเหตุนะเดี๋ยวเราจะเลยต้องกินมา แล้วเราก็เรือลุกจนนะครับนะครับ สวยไหมครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเพจคุยหมากรุกเปอร์เซ็นต์บอลแล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ